ดูซิทวิตเตอร์มีอะไรบ้าง อือหือ น้ำท่วมขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง โห ทุกที่น้ำท่วมหมดเลยอ่ะ เต้ไม่พลาดลอยคอช่วยน้ำท่วมอยุธยามาซ่าน หืม น้ำท่วมนี้นอกจากลำบากนี้เด็กก็มาเล่นน้ำกันเต็มเลยเนี่ย เออ แต่เขาไม่รู้บ้างเหรอเนี่ยว่ามันมีโรคอะไรเกี่ยวน้ำมั่งเนี่ย ถ้าเป็นฉี่หนูกันขึ้นมาทำไงเนี่ย ว่าแต่ฉี่หนูคือโรคอะไรวะ
สวัสดีค่ะ พุธพบแพทย์นะคะ พบกับหมอค่ะ แพทย์หญิงสุพิชาธงชัยค่ะ แพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปประจำอยู่ที่คลินิกกรุงเทพระยองสาขามาบตาพุดนะคะ วันนี้ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกหนักนะคะ เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มรูปแบบนะคะ บางพื้นที่เนี่ยก็จะมีข่าวฝนตกหนักน้ำท่วมนะคะ แล้วก็น้ำขังหลายที่เลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ เมื่อมีฝนค่ะ เราก็จะต้องมาทำความรู้จักกับโรคฉี่หนูค่ะ เพราะว่าเป็นโรคที่ระบาดหนักโรคนึงนะคะ ในช่วงฤดูฝนค่ะ โดยโรคนี้เนี่ยเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนนะคะ แต่ไม่ใช่จากคนสู่คนค่ะ เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเลปโตสไปร่าค่ะ จะอาศัยอยู่ในปัสสาวะของสัตว์รังโรคหรือสัตว์พาหะนะคะ สัตว์พวกนี้ก็ได้แก่สัตว์จำพวกหนูสุนัขสุกรโคกระบืออย่างนี้เป็นต้นค่ะ โดยที่ตัวมันเนี่ยอาศัยอยู่ในร่างกายสัตว์นะคะ แล้วก็ออกมาทางปัสสาวะของสัตว์ โดยที่สัตว์ตัวนั้นเนี่ยสามารถที่จะปล่อยเชื้อเนี่ยออกมาเนี่ยในระยะเวลาหลายสัปดาห์ หรือว่าอาจจะถึงขั้นทั้ง อายุขัยของมันได้เลยค่ะ เมื่อเชื้อโรคเนี่ยออกมาสู่สภาพแวดล้อมนะคะ เชื้อเนี่ยก็จะแฝงอยู่ตามดินโคลน แล้วก็แหล่งน้ำต่างๆ ร่องน้ำ ห้วยหนองคลองบึงแม่น้ำน้ำตกอย่างนี้เป็นต้นค่ะ เมื่อเวลาฤดูฝนมาถึงค่ะ ฝนเนี่ยก็จะชะล้างเชื้อโรคเหล่านี้นะคะ มารวมกันในบริเวณที่มีน้ำขัง เพื่อรอที่จะทำให้เกิดโรคค่ะ แล้วก็เข้าสู่ร่างกายเราต่อไปค่ะ โดยวิธีการที่เชื้อเนี่ยจะเข้าสู่ร่างกายเราเนี่ยก็สามารถเข้าได้ทางเยื่อบุต่างๆของเรานี่แหละค่ะ ก็จะเป็นพวกผิวหนังตาจมูกปากค่ะ ถ้าเป็นทางผิวหนังเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะที่ผิวหนังของเราเนี่ยจะมีรอยขีดข่วน มีบาดแผล หรือแม้กระทั่งที่แบบเราเนี่ย แช่น้ำนานๆอย่างเงี้ยค่ะ เชื้อโรคก็จะสามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้นะคะ หรือถ้าจะเป็นทางเยื่อบุตาจมูกปากเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยสัมผัสโดนขาน้ำที่มีการปนเปื้อนของเชื้อเหล่านี้ค่ะ เมื่อเชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเราไปนะคะ ก็จะแสดงอาการส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบสี่ วันค่ะ โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบ วัน โดยอาการที่จะแสดงเนี่ยก็ได้แก่พวกไข้สูงหนาวสั่นปวดศีรษะอย่างมากค่ะ มีตาแดงค่ะ แล้วก็ปวดเมื่อยตามตัวค่ะ โดยเฉพาะเนี่ยช่วงบริเวณขาเอวน่องค่ะ กดเจ็บมากค่ะที่บริเวณน่อง ถ้ามีใครเอ่อรู้สึกไข้สูงปวดหัวปวดน่องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องสงสัยในช่วงนี้เลยนะคะ บางรายเนี่ยก็จะมีคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องท้องเสียได้เหมือนกันค่ะ ถ้ามีอาการรุนแรงมากเนี่ยก็จะนำไปสู่การที่มีตับวายไตวายแล้วก็ถึงขั้นช็อกเสียชีวิตได้เลยนะคะ โดยการรักษาเนี่ยก็จะเป็นการรักษาด้วยยาปฏิชีวนะค่ะ อาจจะเป็นการกินหรือว่าการฉีดยาให้น้ำเกลือทางสายเลือดนอนโรงพยาบาลเนี่ยก็ขึ้นกับความรุนแรงของโรคนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยหลังเกิดอาการสักประมาณ สี่ วันหรืออย่างช้าที่สุด เจ็ด วันค่ะ มีอาการต่างๆอย่างที่หมอได้กล่าวไปเนี่ยก็อยากให้เข้ามาพบแพทย์ค่ะ เพื่อได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วค่ะ อ๋อก็อาจจะอย่าลืมแจ้งแพทย์ด้วยนะคะ ว่าอาจจะมีประวัติเสี่ยงที่ได้รับเชื้อโรคฉี่หนูนี้มาค่ะ เช่นภายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยได้มีการไปแหล่งน้ำหรือว่าสัมผัสน้ำแช่น้ำเล่นน้ำตกล่องแก่งนะคะ บริเวณที่อาจจะมีการเอ่อเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคเนี่ยค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราอ่ะปล่อยให้อาการเนี่ยมันเป็นไปนานมากขึ้นค่ะ ก็จะมีโอกาสเกิดผลแทรกซ้อนที่อันตรายตามมาได้ค่ะ เช่นตับวายไตวายมีเลือดออกทางช่องปอดค่ะ ช็อกแล้วก็เสียชีวิตค่ะ แต่การป้องกันเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ หมอขอแบ่งเป็นสองแบบค่ะ แบบแรกก็คือการป้องกันการที่อ่าไม่ให้เชื้อไปหาเรา แล้วก็อย่างที่สองก็คือไม่ให้เราเนี่ยพาตัวเองเข้าไปหาเชื้อนะคะ อย่างแรกก็คืออ่าทำตัวอย่างไรไม่ให้เชื้อเข้ามาหาเรานะคะ ในการใช้ชีวิตปกติประจำวันเนี่ยค่ะ อย่างที่เรารู้ๆว่าตัวที่จะนำมาเชื้อโรคมาหาเราเนี่ยได้ใกล้ที่สุดก็คือพวกหนูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกำจัดหนูเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่ง อันนี้เนี่ยก็รวมไปถึงการรักษาความสะอาด การกำจัดขยะอย่างถูกวิธีค่ะ มันก็จะเป็นการกำจัดแหล่งอาหารของหนูด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือการที่ไม่เอาตัวเองเข้าไปในแหล่งที่มีเชื้อโรคใช่ไหมคะ รวมถึงการแบบไปสัมผัสสัตว์ แล้วก็ปัสสาวะของสัตว์ที่เป็นพาหะอย่างที่ได้กล่าวไป แล้วก็การนำตัวเองเข้าไปสัมผัสน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นน้ำว่ายน้ำในในแหล่งน้ำค่ะ ตามธรรมชาติ หรือว่า ย่ำน้ำนานๆนะคะ พวกนี้เนี่ยถ้ามีความจำเป็นจริงๆค่ะ ก็ควรที่จะสวมอุปกรณ์ป้องกัน เช่นรองเท้าบูท ถุงมืออย่างเงี้ยค่ะ หลังจากกลับมาก็ต้องอาบน้ำให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อสัมผัสการลด เอ่อ การติดเชื้อโรคเหล่านี้ได้นะคะ ถ้าเราเนี่ยป้องกันตัวเองอย่างดีเนี่ยหมอเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยค่ะ ที่เราจะอยู่รอดแล้วก็ปลอดภัยจากโรคฉี่หนูในฤดูฝนแบบนี้ได้ค่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองโทรบอกแม่ดีกว่า ฮัลโหลแม่ที่บ้านน้ำท่วมไหม เออเนี่ยถ้าบ้านน้ำท่วมนะอย่าไปลงเล่นน้ำนะบอกหลานๆด้วยแล้วถ้าเราจะไปไหนเนี่ยก็ใส่รองเท้าบูทป้องกันไว้นะโรคฉี่หนูระบาด อย่าให้ลอยคอเหมือนเต้นะ จ้า
Dancing.